ว่าคุณพลตรพาและนิทานเมตับเกียรติทรัพย์กุลือเลียง ว่าอยู่ที่เมืองโกซา เที่ยวติดตามเทวีซอยสีดา นึ่งที่ว่าลองราศีว่ากูมีปอมนาง ถ้าไม่ปอบจะไม่ลบทางนี้ ว่าซอยสีเอใดแล้วที่มาไกลห่าง บุกไพลกามข้านหน้าพวกเราก็เดินทาง ไม่ปอมนางกลุ่มจิต ว่าคิดไม่ไหวงอนแดดร้อนหนัก เราพักกายพอง่ายร้อน มาหน้าปูน กูไม่สบายใจว่าองค์พระราชาบอกว่าออกติดตามรักขาคว้าหญิง เราบุกป่าพนาไพรไปหลายสถานที่เราไม่ได้รู้ว่าคว้าหญิงไปประทับอยู่ใด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นท่านคุณพล ไอ้ป้อมปากภูมิใจตรงที่ว่าถ้านำควายหญิงกลับได้องค์พระราชาจะจัดการให้ท่านคุณพลวิวากับควายหญิง เพราะองค์พระราชาไม่อยากให้ดวงแต่ตาของควายหญิงเป็นไปตามที่โหรทำนายครับ แต่กูนำควายหญิงกลับกูได้วิวากับควายหญิงจะต้องจัดงานให้ดัง วันแต่งงานจะต้องจุดพลุเก้าร้อยนัด งบประมาณเท่าใดสามแสนกว่าตังเอามาแต่น้อยภาษีประชาชน ภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามแสนกว่าจุดพลุเก้าร้อยนัดเปลี่ยนนะครับ มาซื้อเหนียวล่ามเก้าร้อยกระบอกนัดกันปอกจุ่มเดยว่า เกียรติไอ้พูนเกียรติเอาเรื่องกินก่อน เพราะเหนียวล่ามในอันนี้ก็มีใกล้ครับ ไม่รู้ก้อยไม่ป่ามาใกล้ เนี่ยกับเมื่อนปากตายทุกอย่างวันนี้ ผมซื้อมาบอกหนึ่งบอกยี่สิบบาท พอหักลงไปได้ช่องตอนคางคกนางยกมือไหว้อยู่ในบอกปะเนี่ย อันส่งใส่ลูกล้านตัดไม้ไฟส่งมาแต่ปากตายให้มาทำเกตกรุงเทพ คางคกเข้าไปอยู่ในบอกไม่ได้ตรอกไม่ได้เอาคางคกออกตรอกเหนียวตามเข้าไป แล้วจะต้องจัดงานให้ดังนะกูวิวากับควายหญิงกับจะได้ดัง การจัดงานวิวาให้ดังของที่เตรียมมีอะไรนึ่งลูกระเบิดกับ ซ่องเอ็มซีบ็อกซ่าเม็ดเคคาดข้อปนีไม่ดัง เหลือซัดแกเอามาแกงในงานโตชนิดแกเฉียดคอไม่ถึงห้อยคมกับ ทำไมถ้าเฉียดคอถึงก็ไม่ซับทายอยู่แล้ว เอาไก่ย่อย กูได้เป็นใหญ่ต่อไปมึงได้เป็นรัฐมนตรีอ่านั่นนะ กูต้องอยู่กระทรวงคมนาคมแก้ปัญหารถติดสักที มึงแก้ได้ครับปัญหารถติดแก้ได้ ยกหม้อแบตเตอรี่ออกรับรองรถไม่ติดครับ รุ่นท็อกก็ไม่ติดแล้วครับ <laughs> เราจะต้องไปกันหลายสถานที่ไอ้พูนเออเดี๋ยวผมได้เป็นรัฐมนตรีต้องทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะตอนนี้สังเกตได้ว่าชาวบ้านกลางโตโกโซ่ทุกครัวเรือน ทีนี้โตโกโซ่อย่าเข้าใจว่าธนาคารเพื่อการเกษตรนะผมเรียกว่าทวงกูเซี่ยว ไอ้ซ้ำบนแรกไม่เซี่ยวเต่าด้อยปวดที่ซีมกู้หยุดบ้านนั่น ธนาคารควายสิ้นเชื้อเคี้ยนควางเหลวอุ่นใจเขาบอกว่าเขาเปื่อนกูคิดมิดกูบ้านธนาคารครับ แต่ถ้าเราพ้นไม่คิดระวังมิตรจะหยุดบ้านครับ นี่นักใจตอนนี้ นูแก่บ้านคางเจ็ดเบิ้ลผมยังไม่ได้จ่ายเลย ทำไมไม่จ่ายกลางเปื่อนจ่ายจ่ายกันตายเราจ่ายร้อย เมียก็ด่าบ้าไม่อดได้กลับเรือน พวกตะมันเหนื่อยตายอื่นเดือนเต่าได้มันจ่ายแต่มัน เราเมื่อยตัวพอใจเย็บแล้วปล้ำแต่เย็บคอ เนี่ยทุกวันละคุณยิ่งอะกับพวกอย่าไปเตียวยับอย่าไปใจอารมณ์ เราคนใจมีตีไปยัน เออเตียวแรงไม่เข้าอู้เหลวดูอาบอบหนวดดู แล้วทำที่ว่าเมียแกเรือนหม้อนวดนั้น พอบอกว่าน้องคืนนี้ไม่นวดนะหน้าปะนะ มันว่าพี่ขารอก่อนเดี๋ยวน้องไปเปลี่ยนผ้า แล้วมันหนุ่งผ้าคนนู้เราหนุ่งผ้าคนนู้มันพาลงในอ่างน้ำเฮ้ยแล้วมันทำนิดเหมือนพัวมันนั่น แล้วไม่ลมบีบเข้าฉันได้เดี๋ยวก้อยจงขึ้นมาเพื่อ หมอนวดครับ เดี๋ยวทำดีว่าเมีย ซาอ้วให้มันแกวกรูมันแกวกรูโบมันแข็งก้อยหลังขี้เปียกไอ เรื่องอุบาทประนันเมียเพราะว่าแต่หมอนวดทำได้อัน มั่วนี่ทุกวันนั้น เฮ้ยนู่นเลยถ้าเจ้าตั้งชาตินุกรุงนิวยอร์กนุเที่ยงว่าโอ้เรือบินไปจุนตึกตายเป็นเบิ้ลซอบ เนี่ยไม่พิดตามคำทำนายของนอสตราดาบุตร นอสตราดาบุตรเคยทำนายว่าปีสองพันเป็นต้นไปจะเกิด วิกฤตรายทางธรรมชาติรายเร่ง ภูเขาไฟจะระเบิดน้ำจะท่วมนี่น้ำแข็งขั้วโลกเหนือไหลตัวรามทะเลรุ่งพือนี่ต่อไปเมืองโคนเมืองตรังเมืองบีจมอยู่ใต้น้ำหมดพี่น้อง ตามที่นอสตราดาบุตรทำนายเพราะน้ำแข็งขั้วโลกเหนือไหลตัวพวกเราใต้ชาติต่อไป อ่าน และสงครามครั้งที่สามจะเกิดนี่ครับตำตากันแล้ว ไอ้พวกสหรัฐก็ได้รู้นี่ว่าเคยทำกับเขาเพราะเขาประเทศมหาอำนาจ และเรื่องนี้ต้องยืดเยื้อไม่มีกับว่าจบไหม ทีนี้เรือบินแกไปจนนะเพราะว่าไม่ใช่นักบินถ้านักบินเขาต้องไม่จนเด็ดขาด นักบินไม่รู้ปลื้อปลื้อจะตรงไหน ทีนี้เขาบอกว่าจะเกิดไวตูเคนอสตราดาบุตรบอกว่าปีร่องปันเป็นต้นไป เห็นไหมเมืองไทยเราแกก็ว่าจะเกิดไวตูเคหลังคนมีตั้งควักธนาคารเป็นลานต้นมาไว้บ้านโจรปล้นชาติ ผมไม่กล้าไวตูเคผมไม่กลัวเพราะผมรู้ไวตูเคคืออะไร วายวายก็คือเหล้าวันนี้ แล้วเคเคกัด ลองคิดเลยแต่วายตูเควายกับเหล้าตูกับปลาตัวก็ทำน้ำแกงนมจีน เคเหล้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเหลวแงกแงกเหลวมุยมุยเหลวเคฮะ รวมกันเหลวเหล้าประตูพายคลาดได้เลย มึงไปประกาศข่าวให้ประชาชนรับทราบว่าควายหญิงอยู่ที่ไหนกลับสู่นครเผื่อว่าเราไม่เจอครับเดี๋ยวกูจะไปรอปากซอย ท่านผู้จัดการท่านนี้ครับมาประกาศก้าววิทย์ครับ ไปไหนหมด หวัดดีครับ ครับหวัดดีครับผมเจอเปียก มึงเจอล้อปูน ผมหมอท่อปูนครับ ช่วยประกาศก้าวว่าองค์ยิ่งกว่ายิ่งร้อยที่ดาให้จากนาครไปไล่วันได้ยินเสียงเนี้ยกลับนาครปูนครับ นี่มึงเวลานอนก็แคว้นเลยเหมือนหัวงอยู่เหลี่ยม ที่ที่ปืนนี้ตายไล่ทบเร็ววันอย่าจำพอได้ เพราะฉะนั้นช่วยประกาศเข้าไว้ที่นะเพื่อนครับได้ครับ กว่ายิ่งร้อยที่ดาให้จากนาครโกซ่าบอกไว้กลับด่วนในโลกเล่ ที่นี่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม สเตอริโอมาเตอร์แควก คลื่นความทรงเท่ากับเส้นหมี่ความถี่เท่ากับเส้นก๋วยเตี๋ยว ควายหญิงสร้อยสีดาจากนครไปหลายวันได้ยินกลับด่วน กลับสู่นครโกษาจบข่าว ต่อไปข่าวสั้น ท่านทักษิณชินวัตรขึ้นเครื่องบินจบข่าว ไปน้อยไม่ทราบข่าวสั้น คอยโลต่อข่าวยาว ต่อไปข่าวจากเมืองจีน ผู้ชายจีนชื่อนายโดหมินชง พานางสาวหยีหมินฉุนออกจากบ้าน ไปอยู่ที่ไหนผู้เป็นแม่ชื่อว่าหยีเต้าเชี่ยนเป็นห่วง ได้ยินเสียงนี้กลับด่วน จบข่าวหมอยุ่งเหยิงประกาศ ว่า ตอนนี้นายหมอยุ่งเหยิงครับ ประกาศได้ทุกวันเลยเออต่อไปพบกับโฆษณา โบเดส ใช้แล้วอย่าทิ้งนะ อย่าเอาไปไหนไว้ชุ่มน้ำชา ตกลก ต้องไปประกาศไล่ๆสถานที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเออ เดินจับ เดินจับเหยียบขี้ ตาก็เล่ไม่จัดไม่รู้ขี้ไม่เดี๋ยวชิมเล่คน ถ้าเกิดผมขี้จริงไอ้ดีกูไม่เหยียบ อืม โอ้นี่ครับช่วยไอ้ไรช่วยขับรถไอ้ที่รถเข้าออกไม่ได้ นะครับตีประตูข้างนอกครับ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่า รถเขาจะออกนะครับช่วยเอาเลื่อนรถไอ้ที่ รถคันไหนไม่ทราบกับไอ้จดเลขทะเบียนมากันเจ้าของจะได้ไปเหลือให้ นะครับเดี๋ยวผมจะได้ประกาศให้ครับ มากันไล่คุณ ในนักดนตรีจับขี้ไอ้ทุ่งว่าดีไอ้ดีไม่เดือดสักหลึงเสียงเลยที่นก ไอ้ทุ่งว่าดีไม่เดือดสักหลึงเสียงเดินต่างเพื่อเราจะ เออ โอ้ ว้าอย่าปลอมเสียงมันเล่าเลยกู โรงมีเหล้ามั้งไหมคืนนี้เลยนั่งลุง หน้าโรงมีเหล้าบ้างหรือเปล่า โอ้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  โอ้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  วันนี้มาวัดหลวงพ่อเด่นก็มากันมากมายทั้งยิ่งและทั้งใจพวกเราชาวไทย ถ้าเคยไม่ตามหนังหน้าโรงถ้าเคยอยากกินต้มจีนน้ำแกงพุงปลาไปประนุประนุ ต่อเจ้านั่งเอียดนุยยังอยู่รับใจใจตาตานอีกหนึ่งคืน พวกเราเชิญบ้านมากันไล่สถานที่นะพี่น้อง สิบห้ากันยาสัญญาเอาไว้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ สิบห้ากันยาสัญญาเอาไว้ มาเจอหญิงชายมากมายดีใจ ทำบุญเดือนสิบอันนี้คืองานใหญ่ขอบคุณมิตรใหม่ที่มา ในงานวัดหลวงพ่อเด่น บริเวณบอกคุยแต่วัดหลวงพ่อเด่นเราจัดเจนบอกคุยหนังตะลุงเอียดนุย บอกใจชื่นบานดินแดนแห่งนี้ ทุกปีก็มีงานคุณสิริแม่นสุรางนำทางเอียดนุยมามาเจอคนตายอ้อมากมายคืนนี้ สะตอสามัคคีชื่นจำอุรามาอยู่กรุงเทพกรามารวยเงินตราทั้งหญิงและชายคนละตายใจดีพระวิทย์พรหมทองบ้านอยู่เมืองลุงโอ้ โอ้โอ้ พระวิทย์นะพรหมทองบ้านอยู่พัทลุงความดี มากคงน้ำใจมากมีอีกคนสิริอาคนจังหวัดนครศรีฝีเหล็กพี่เจียนกราบเรียนวันทาคุณตะน้อมคุณสุภชัย คุณตะน้อมคุณสุภชัยคำรบปาสีไทย คุณเพชรก็มาคุณมะลิวันและสกุลพรหมรักษาคนโชคดีก็มาคนป่าพยอมเอ้ยชื่อมานี้ คือกรรมการ โอ เอ่ยชื่อมานี้ก็คือกรรมการที่ปรึกษาจัดงานด้วยใจพลังพร้อมกว่าจะได้เป็นงานก็บางครั้งอาจรมพร้อมเหนื่อยนักก็ยอมคนใต้เราร่วมใจ จัดกันไล่ปีประเพณีจัดเจน วัดหลวงพ่อเทนวันศาสตร์ของไทยทำบุญเดือนสิบ พี่น้องมิตรใหม่มาจากใกล้หรือไกล จงโชคดีกันเอ่ย ครับตบมือดังๆก็ตาผมบวยพลให้เร็วพอได้ตุกห้วยมั่งพี่น้อง ครับขอบคุณครับ ไปให้เจอควายหญิงไม่กลือพวกเราไม่กลับไปพุน อ๋อแล้วปรึกษาเสร็จว่าขนาดนี้ ว่าปรึกษาเสร็จสำเร็จขณะนี้ปากกายีรีบหลุดและตั้งช่องไม่หยุดไหน ได้รับสั่งจากท้าวจะจอมไตแล้วกล้าใครมาประสบ พบกับนาง มาประสบพบกับนาง องค์พระราชารับสั่งให้ท่านขุนพล ออกติดตามมารักษาควายหญิงสร้อยสีดา ถ้านำกลับพระองค์จะจัดการให้ท่านขุนพลได้วิวากับควายหญิง ไม่อยากให้ดวงชะตาของควายหญิงไปไปตามที่โหรทำนาย แต่เมื่อไรจะได้เจอกันท่านครับติดตามนิยายต่อไป ตั้งแต่ฟ้าหญิงมาประทับอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ ความใกล้ชิดความสนิทได้เกิดขึ้นกับนายบอด ความรักก็ได้ตามมา หล่อนให้คำมั่นสัญญากับนายบอดว่าจะไม่กลับไปสู่นคร จะทำงานหลังสู้คว้าหน้าสู้ดินอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ แต่ขณะนั้นขุนพลก็ได้ผ่านมาจากกระท่อมแล้ว ฟ้าหญิงฮะ ท่านขุนพลมาทำไมเดี๋ยวตูได้ทราบพระเจ้าค่ะ ว่าขุนพลและทูลความก็ไปตามกิจ ว่าคุณพลและทูลความไปตามกิจให้ยอดสนิทกลับหลังว่าที่ยังกรุงศรี คำสั่งเจ้ากรุงไกลในตานี้ให้เทวีวัดวับอว่าตอนนี้กลับนาคร กลับเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะ กระหม่อมได้รับสั่งจากองค์พระราชามารับฟ้าหญิงเสด็จกลับสู่นคร ขอบใจมากที่ท่านอุตส่าห์เดินทางมา แต่ไปทูลความต่อเสด็จเพราะว่าหญิงจะไม่กลับไปสู่นครเลยล่ะ จะอยู่ไปทำไมที่นี่ ที่นี่ไม่เหมาะที่ฟ้าหญิงจะมาประทับมันเหมาะสำหรับไอ้พวกขี้ข้ายาจุก เล่นไอ้ช่วยแกเบา ข้าว่าพวกเราขี้ข้ายาจกมาแต่ไหนไม่ตามคนว่าเจ้าบ้านคือใคร ตายโอ้งาน เด้ รุ่นนี้ไม่ใช่ว่าตูดสี่พันใจเจ็ดร้อยนะ มึงเป็นใครอ่ะอ๋อ เป็นใครไม่เกี่ยวไว้ แต่พูดมาม่าเวนี่พลัดนั่น กูขุนพลไว้ ตามใจขุนพลขุนพันแกเปลือยเล่ไข่เล่นเหมือนกันเพ่ ก็ไอ้ตอง ทำพอได้มาพูดว่าจ้าปี้ มึงไอ้ข้าก็เต้าเลี้ยงองค์พระราชามาพูดว่ายิ่งมีมารยาทมั่ง เรื่องไอ้ช่วยไว้นงเบามีเลย ชัดตายเล่ หน่วยเลยตัวลังน้ำลางถ้วยเลย ตัวหน้านี่น้ำแกง สักทีเออเอาเอาเอา เอาเออข้าวมาที่ ข้าวมาไอ้แก้วซอยกูไม่ตรงมึงเองอ๋ออย่าเล่นต่อยลังเนี่ย ขอบใจมากที่ท่านอุตส่าห์เดินทางมาแต่หญิงจะไม่กลับไปสู่นคร ถ้าควายหญิงไม่กลับไปสู่นครกระหม่อมจะต้องถูกลงโทษ เพราะฉะนั้นกลับเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะ อย่ามาอยู่สถานที่นี่ไม่บอกที่ควายหญิงจะมาประทับที่นี่มันเหมาะสำหรับไอ้พวกขี้ข้า ไอ้พวกคนจนไม่เหม็นสาบเหรอ คนจนเมื่อเราอุบาทตุ่งไหนไอ้คุณพลเล็กไอ้โปรที่ มึงมีตังเป็นรอยลานข้าวซาดแกมึงแดกเคยทำหน้าไม่ใหญ่คนจนเลยทำ ทำพอได้แม่โอ้ย กัญชายาบ้าป้องข้าวคนเข็มคาก็อย่าทุกวัน คนจนหลักตีไม่คากับเผือนหยัดได้แต่แหม จะตายโอกเล่ บ้านเมืองนี้มีคือมีแพ้ แต่โบโซ่คนรวยไม่ไม่แจกความเคารพกฎหมาย เราคนจนเคารพกฎหมายแต่กฎหมายกี่ไม่เรามั้งเหรอ เออคนรวยทำได้ทำได้เออ